ข้าวบ้านเราก็มี ตำส้มตำเหมือนเดิมนะคะ ข้าวบ้านๆเนาะ เป็นแบบนี้เลยเนาะข้าวบ้านเรานะคะมากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะป้าคำใสก็ นะคะสาวป่านก็กินด้วยกันนะคะ มามามากินข้าวนำกัน ป้าคำใสก็ยังบ่ออกมาอยู่ มากินข้าวด้วยกันนะคะ เอฟ ซี นะคะเราก็มีนะคะ ตำส้มตำแล้วก็ลาบหมูแกงหมูนะคะ กินแบบนี้แหละเนาะอาหาร อีสานบ้านเราก็มีแบบนี้กินกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปหาหน่อไม้หาอะไรมาแกง ตอนนี้มีลาบมาแกง นี่นะคะป้าคำใสกำลังกินข้าวนะคะกำลังอร่อยอร่อยค่ะนี่กับข้าวกับปลาของเรานะคะ
น้ำน่ะไม่ได้เลยเนาะหินเนาะ แบบมันสุกแล้วแหละ ข้าวแหละ
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
มันสุกแล้วแหละข้าวแบบที่มาแล้ว